สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 6 คลิปที่ 6 กับช่องสบายๆสไตล์ลุงอืดอาด ธรรมะกับชีวิตประจำวัน อยากประสบความสำเร็จ ธรรมะซอยได้ หลังจากมื้อวานนี้เฮาฮู้ไปแล้วเนาะ ว่าคนเฮาทั้งเบิดมีห้ากลุ่ม เลือกได้แล้วบ่แม่ใหญ่ ว่าเฮาอยู่กลุ่มใด เฮาเป็นไผ ถ้ายังเลือกบ่ได้ อย่าฟ้าวเลือก มาเบิ่งมื้อนี้ซะก่อน มาเบิ่งเป้าหมายชีวิตของแต่ละกลุ่มซะก่อน มันเป็นจั่งใด อ้าว ไปกันเลย กลุ่มแรก คือกลุ่มเกษตรกร ผู้ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่แหละเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ เป้าหมายชีวิตก็คือ กินดีอยู่ดี แม่ใหญ่เอ้ย บ่แม่นร่ำรวยเด้อ เป้าหมายชีวิตของกลุ่มเกษตรกรก็คือกินดีอยู่ดี ทางไปสู่เป้าหมายชีวิตเด้อ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกินดีอยู่ดีนะ ต้องมีห้าอย่างนำกันเด้อแม่ใหญ่เด้อ เอา อย่างที่แรกก็คือต้องเฮ็ดไว้กิน อย่างที่สองก็คือต้องเฮ็ดไว้ใช้ อย่างที่สามก็คือต้องเฮ็ดไว้เก็บ อย่างที่สี่ก็ต้องเฮ็ดไว้ใช้หนี้ อย่างที่ห้าก็ต้องเฮ็ดไว้ตอนเกษียณตอนเฒ่า นี่ล่ะ เกษตรกร เป้าหมายชีวิตก็คือกินดีอยู่ดี ต้องเฮ็ดห้าอย่างที่ผมเว้านี่ล่ะ จั่งสิถึงเป้าหมาย จั่งสิประสบความสำเร็จในชีวิต กลุ่มที่สอง กลุ่มข้าราชการพนักงานลูกจ้าง เป้าหมายชีวิตก็คือ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปถึงเป้าหมายชีวิตนั้นได้ ก็ต้องกระตือรือร้น บ่แม่นว่าเฮ็ดงานแบบเช้าซามเย็นซาม ได้เลื่อนตำแหน่งก็ย้อนว่าอายุงานโดน บ่แม่นจั่งซั้นเนาะ ว่าถ้าเฮาเฮ็ดงานกระตือรือร้น มีความก้าวหน้าแล้ว เฮาจั่งสิภาคภูมิใจ ต่อไปกลุ่มที่สาม คือกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า หรือว่านักธุรกิจ เป้าหมายชีวิตของกลุ่มนี้ก็คือร่ำรวย แม่ใหญ่ อยากร่ำรวยแม่นบ่ ต้องมาอยู่กลุ่มนี้ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปถึงเป้าหมายชีวิตนั้นได้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิร่ำรวยได้ มันก็ต้องลงทุนเด้ แม่ใหญ่เอ้ย บ่แม่นได้นอนอยู่เปลซื่อๆ ลุกขึ้นมา โอ้ย อยากรวยเด้ อันนั้นบ่มีเหตุผลเนาะ การลงทุน ลงทุน 100 ได้กำไร 10 บาท ถ้าอยากมี 100 ล้านเด้ ก็ต้องลงทุนไป 1,000 ล้านพู้นล่ะเนาะ จั่งสิร่ำรวย แม่นละว่าแม่ใหญ่ ต่อไปกลุ่มที่ 4 คือกลุ่มผู้นำเนาะ นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี สสส อบต. สจ. สท. ลังละทั้งหลายแหละ เป้าหมายชีวิตของกลุ่มนี้ก็คือ มีชื่อเสียงเกียรติยศ มีคนนับหน้าถือตา เฮ็ดจั่งใดจึงสิมีชื่อเสียงเกียรติยศ มีคนนับหน้าถือตา ก็ต้องทำความดีเนาะ แค่นี้ยังบ่พอ ยังเป็นผู้นำบ่ได้เด้ ต้องฮู้จักว่าสิไปนำไผ ฮู้จักเขาเจ้าหรือยังว่าผู้เฮาสิไปนำนั่นเป็นไผ แล้วสินำเขาเจ้าไปไส สิพาเขาเจ้าไปไส จั่งสิเอิ้นว่าผู้นำได้ ต่อไปกลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มพระภิกษุ กลุ่มยาคู เป้าหมายชีวิตของกลุ่มนี้ก็คือ นิพพาน เฮ็ดจั่งใดจั่งสิไปถึงเป้าหมายชีวิตนี้ได้ ก็ต้องหาทางหลุดพ้น หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ ห้ากลุ่มนี้หลงทางบ่ ถ้าเฮาหลงทางอยู่ มาเริ่มกันใหม่เลย ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ไปตามเส้นทางของไผของมัน บ่แม่นว่าอยู่กลุ่มใดก็มีแต่อยากรวย อยากรวย เฮ็ดนา 3 ไร่ก็อยากรวย เป็นข้าราชการก็อยากรวย นี่ล่ะเฮ็ดให้บ้านเมืองวุ่นวายอยู่ มื้ออื่นสิเข้มข้นกว่านี้ สิพาไปเบิ่งว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ คือต้องเฮ็ดหยังแหน่ สิพาไปเบิ่งรายละเอียด อย่าลืมกดติดตามไว้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ